พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคพระเจ้าข้า ความรู้ของพระองค์นั้น มีมากเท่าใดพระเจ้าข้า องค์พระพุทธเจ้า ดูก่อนอานนท์เธอเห็นใบไม้ในป่านี้ไหม เห็นพระเจ้าข้า เธอสามารถนับใบไม้ในป่านี้ได้ไหม ไม่ได้พระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าก็เลยคว้าใบไม้ ที่นั่งอยู่ในที่ประทับกำมือหนึ่ง ดูก่อนอานนท์ไหมความรู้ของเราตถาคต เปรียบเสมือนใบไม้ในป่าทั้งป่านั่นนะ แต่ที่นำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย คือใบไม้ในกำมือเดียว สำหรับพวกเธอทำความเห็นแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ใบไม้กำมือเดียวใบไม้กำมือเดียวเนี่ยก็ย่อลงมา ในความเข้าใจได้ง่าย สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนของตน หรือจะพูดให้ยาวขึ้นสัพเพธัมมานารังอภินิเวสยะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่สมควรยึดมั่นถือมั่น ถ้าได้ยินเรื่องนี้ ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน หรือว่าเป็นของของตน ไม่ควรยึดถ้าแม้เราทั้งหลายได้ยินเรื่องนี้ ก็ถือว่าได้ยินทั้งหมด ได้ยินทั้งหมด สัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพธัมมานารังปริเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นเพราะเป็นสภาวะธรรมที่มีการ แปรผันเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะต้องดับไป มันไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรมากเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ใต้กฎอิทัปปัจจยตา ชะตา ชะตาชีวิตของเรา ถ้าพูดในเรื่องของชะตา ถ้าจะเอาแนวทางของหมอดูหมอเดาทั้งหลายเขาทำนายทายทักแล้ว ก็คงจะเกี่ยวข้องกับ การข้างหน้าเราจะเป็นอย่างนั้นเราจะต้องเป็นอย่างนี้เราต้องประสบเคราะห์อย่างนั้น ไม่ดีอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ในความหมายของคนอย่างเรา ก็เข้าใจว่าชะตาชีวิตเป็น แบบที่หมอดู เขานิยม ทำนายทายทักกันแต่คำว่าชะตา ของพุทธศาสตร์ คือตามคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกชีวิตอยู่ใต้กฎอิทัปปัจจยตา เป็นไปตามเหตุเป็นตามปัจจัย เป็นไปตามเหตุเป็นไปตามการกระทำเหตุ และผลของการกระทำตามเหตุนั้นๆก็จะปรากฏขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีใครสามารถทำให้เราได้ มีแต่เราทำเองทั้งหมดอยากได้ดีก็ทำเอาอยากได้ชั่วก็ทำเอา อยากได้สุขก็ทำเหตุของสุขเอา อยากได้ทุกข์ก็ทำเหตุของความทุกข์เอา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุเยธัมมาเหตุปวาเตสังเหตุงตถาคโต โยจะ นิโรโธจะมหาวาทีสมโน เพราะทุกอย่าง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมีเหตุให้เกิดขึ้น มีเหตุให้ดับไปสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้หาความยั่งยืนจีรังถาวรไม่ได้เพราะว่าใบไม้ในกำมือเดียวก็หมายถึง ให้พิจารณาเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ว่าไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นถ้าจะพูดโดยความเป็นปรมัตถ์เสียแล้ว คนคนหนึ่งไม่มี อย่างที่นั่งประชุมกันอยู่ที่นี่สัมโพสุญโญคนคนหนึ่งไม่มี มีแต่ธาตุ มีแต่ธาตุรู้กับธาตุไม่รู้ ไม่ใช่คน ที่นิยามตามความหมายแห่งนิยมสมมุติให้ความหมายว่าดำริว่า สุดท้ายมาแล้วจะให้ความหมายอย่างไร สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นก็ไม่เคยเป็นไปตามใจคนที่ให้ความหมาย หากแต่เป็นไปตามวิถีของการเกิดขึ้นและดับไปตามหน้าที่ของเขา ธรรมะทิฏตาธรรมะนิยามตาสัมเพสังขารานิจาติธรรมะทิฏตาธรรมะนิยามตาสัมเพสังขาราทุกขาติ ธรรมะทิฏตาธรรมะนิยามตาสัมเพธัมมาอนัตตาติ จะกล่าวถึงก็เป็นอย่างนั้น จะไม่กล่าวถึงเลยอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นอยู่มีอยู่อย่างนั้น จะพูดคำว่าแก่ก็แก่กันทั้งโลก จะไม่พูดคำว่าแก่เลยการแก่ชราค่ำค่า ก็มีประจำอยู่กับโลก จะพูดคำว่าเจ็บก็เจ็บกันทั้งโลกจะไม่พูดคำว่าเจ็บเลย ความรู้สึกเจ็บก็มีอยู่กันทั้งโลก จะพูดคำว่าตาย หรือไม่พูดคำว่าตาย การเกิดมาแล้วต้องตายก็ย่อมมีอยู่ประจำอยู่กับโลก แม้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาตรัสรู้ สอนธรรมวางศาสนาไว้ อนิจจังทุกขังอนัตตาก็มีอยู่อย่างนั้น แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นมาเลย การเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงและระดับไป ก็มีเป็นปกติอย่างนั้น ธรรมชาติคือการแปรผันเปลี่ยนแปลงไปตามหน้าที่นั้นๆธรรมะ ก็หมายถึงการฝึกจิตใจของเราให้เห็นธรรมชาติตามจริง จนทั้งเข้าใจ เนี่ยบรรลุธรรมก็คือความเข้าใจเข้าใจทุกข์เข้าใจเหตุของทุกข์เข้าใจการดับทุกข์เข้าใจการประพฤติปฏิบัติในการดับทุกข์เมื่อรู้ว่ายึดถือแล้วไม่เป็นไปตามต้องการ ก็ต้องปล่อยไป มัวอาลัยมองเศร้าหวงแหน หอมหิ้วอยู่อย่างนั้น ก็ไร้ประโยชน์ ในเมื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะก้าวเข้าสู่การแตกดับ จงรีบขวนขวายทำจิตของตนให้เป็นผู้รู้ตื่น การเกิดมาครั้งนี้ เป็นการเกิดมาเพื่อที่ทราบความจริง ไม่ได้เกิดมาหิ้วกองสังขาร เอามาเป็นตัวตนของตนได้ไง แสวงหาได้ประกอบอาชีพการงานได้ แต่ทำเพื่อการรับผิดชอบชีวิตครอบครัว แต่ไม่ได้ทำเพื่อการยึดมั่นสำคัญหมายอะไรถ้าเราพิจารณาตามธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราย่อมทราบความจริงว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่น มันยึดไม่ได้ หวงแหนไว้ก็ไม่ได้ จะมาผูกมัดได้อย่างไรกันเล่าอย่าว่าแต่เงินทองทองสมบัติหรือสิ่งภายนอกอะไรต่างๆเลย แม้แต่กระดูกซีกหนึ่งก็เอาไปไม่ได้ แม้สุดท้ายแล้วจิตตัวเดียวเองก็ต้องทิ้งเพราะจิตนั้นไม่ใช่คนเพราะจิตนั้นไม่ใช่เรา เพราะจิตไม่ใช่ตัวเราหรือไม่ใช่ของของเรา อัตตาตัวตนก็ไม่ใช่อัตตยาของของตนก็ไม่ใช่ เพราะจิตเป็นธาตุจิตจิตธาตุต่างหากเป็นเพียงสภาวะธาตุรู้ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเขาเราที่ไหน ผู้หญิงก็ไม่มีผู้ชายก็ไม่มี ส่วนเนื้อหนังร่างกายจะเป็นหญิงเป็นชายแยกตามเพศแยกตามลักษณะแยกตามรูปแยกตามวัตถุสิ่งของอะไรต่างๆสุดท้ายก็ลงไปกองอยู่ที่ดินน้ำลมไฟเห็นเขา ตายหรือไม่ตายก็ดินน้ำลมไฟ ส่วนสภาพจิตใจนั้นไม่มีเพศ <coughs> ไม่มีชื่อ คำว่าจิตแค่พูดถึงเฉยๆคำว่าใจคำว่ารู้คำว่าเราคำว่าวิญญาณก็พูดถึงสภาพรู้เฉยๆสุดท้ายมาความรู้สึกรู้เท่านั้นไม่มีชื่อ ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตน ไม่มีเพศไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่ยืนไม่เดินไม่นั่งไม่นอนแล้ว ไม่ดื่มไม่กินไม่ทายหนักทายเบา เพราะเป็นเพียงสภาพจิตเฉยๆไม่มีคน เพียงแต่ความรู้สึกเฉย อยู่ตลอดเวลา รู้สึกเฉย รู้เฉยๆสภาพรู้สึกรู้เฉยๆไม่มีชื่อ ว่างเปล่าไร้ตัวตน ไม่มีลักษณะสีสัน อะไรทั้งสิ้น มีแต่รู้สึกรู้เฉยๆ เป็นใครก็ไม่ทราบ หากแต่เป็นของมันอย่างนั้นเอง จิตเป็นไปอย่างนั้นเอง รูปร่างกายเป็นไปอย่างนั้นเอง เหตุฉะนั้นจงต้องพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาให้มาก เห็นความแปรผันเปลี่ยนแปลงของโลกให้มาก เห็นความแปรผันเปลี่ยนแปลงของชีวิตจิตวิญญาณขันธ์ทั้งห้าให้มาก เนี่ยว่าเห็นธรรมชาติของร่างกายตามจริงเห็นธรรมชาติของจิตตามจริง ไม่จำเป็นต้องตัดอะไรออก ไม่จำเป็นต้องเพิ่มอะไรเข้า ดูอย่าง ธรรมชาติธรรมชาติให้ใจนี้เป็นใจอย่างเดียวให้รู้นี้เป็นรู้อย่างเดียว มีสติในการควบคุมหรือมีสติในการปกป้องรักษา สำรวมระวัง รู้อยู่อย่างนั้น รู้เฉยๆรู้เฉยๆอะไรพัดผ่านเข้ามาในความรู้สึกคิด ความรู้เฉยๆที่ไม่ได้ทำอะไรไม่เพ่ง ไม่คุ้นคิด ไม่พิจารณาอะไรเพราะอะไรอะไรพิจารณามามากพอแล้ว อยู่เฉยๆแล้วจะสามารถเห็นสภาวะธรรมต่างๆเวียนผันเข้ามาสัมผัสจิตใจของเราตัวสติที่ระลึกรู้เฉยๆอยู่นั้น ก็จะเห็นสภาพการแปรผันของจิตโดยภายใน ทั้งความรู้สึกนึกคิดชีวิตจิตวิญญาณขันธ์ทั้งห้า เวียนผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ทำความเข้าใจให้ชัดไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น รู้ปุ๊บสลัดปั๊บทันทีเลย รู้เดี๋ยวนั้นไปวางเดี๋ยวนั้น อดีตเวียนเข้ามาก็เป็นเรื่องของจิตอนาคตมันนึกถึงขึ้นมาก็เป็นเรื่องของจิต ปัจจุบันสัมผัสรู้คิดก็เป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเรา จะรู้สึกดีก็เป็นแค่จิตจะรู้สึกไม่ดีก็เป็นแค่จิตจะสงบก็จิตไม่สงบก็เป็นเรื่องของจิตจะเฉยอยู่ก็เป็นเรื่องของจิต รู้ในขณะปัจจุบัน แล้วก็ละในปัจจุบัน นี่เรียกว่าอัตถังคิกมรรค หรือเรียกว่าปฏิจจนิโรธะ สมุจเฉทปหานก็ว่า ดับไม่เหลือทุกลมหายใจเข้าออก ไหนๆก็ไม่ใช่ของเราอยู่แล้วเพราะโลกนี้เป็นสถานที่มาเพื่อจะจากไป อดีตก็แก้ไขไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนี่แหละ รู้เดี๋ยวนี้ละวางเดี๋ยวนี้ก็หลุดพ้นเดี๋ยวนี้ อริยสัจสี่ที่แท้จริงคือความรู้อันเป็นปัจจุบันที่สุด และก็ละโดยทันทีรู้เดี๋ยวนั้นละเดี๋ยวนั้นไปวางเดี๋ยวนั้นก็นิพพานเดี๋ยวนั้นทันที ให้ทำอย่างนี้อยู่ทุกขณะจิตอย่างอดีตอนาคตก็รู้แล้วว่าทำอะไรไม่ได้ รู้แต่ทำเป็นในปัจจุบัน รู้เดี๋ยวนั้นละเดี๋ยวนั้นไปวางเดี๋ยวนั้นหลุดพ้นเดี๋ยวนั้น เนี่ยว่าปฏิจจานิโรธะคือการเจริญการดับไม่เหลืออยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เอาเราผ่อนไป ยานธามบริบา